สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่อาเช่นเคยนะครับจากศูนย์ภาษาลีดนะครับตอนนี้หลายๆคนก็ขมักเขม้นอยู่กับการเตรียมตัวสอบแล้วก็หลายคนก็ได้ไปสอบแล้วนะครับก็ขอส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับให้สอบผ่านลุล่วงไปได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ TOEFL หรือว่าข้อสอบ CU-TEP ก็ตามวันนี้เราก็มีตัวอย่างข้อสอบของ TOEFL ITP Part Structure นะครับซึ่งน้องๆอาจจะยังไม่ค่อยได้มีโอกาสทำเท่าไหร่นะครับมาฝากมีอะไรกันบ้างมาดูเลยนะฮะข้อแรกนะครับ The firstly naval battle of the Revolutionary War นะครับตัวแรกเลยเนี่ยสังเกตนะฮะมันมี the อยู่ข้างหน้านะครับแสดงว่ามันต้องตามด้วยคำนามนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มักจะมี adjective นะครับมาอยู่หน้าคำนามเสมอนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับมันไม่ควรจะมีคำที่ลงท้ายด้วย ly เพราะว่า ly เนี่ยเป็น adverb ใช่ไหมครับ ly เนี่ยส่วนใหญ่จะเอาวางไว้หลังหรือว่าหน้าคำกริยานะครับถ้าเผื่อว่าเห็นมาอยู่หลัง the เนี่ยส่วนใหญ่จะผิดนะครับมันจะต้องตัด ly ออกไปนะครับจึงจะถูกเพราะฉะนั้นข้อ16เนี่ยข้อแรกเนี่ยผิดนะฮะ ข้อที่17นะครับ The public ceremonies of the Plain Indians are lesser elaborate than those of Navajo in the Southwest นะครับตรงนี้ the public ceremonies เติม s ถูกต้องนะครับเป็น countable noun หรือว่านามที่นับได้นะครับข้างหน้าเป็น the ก็ไม่มีปัญหาเนื่องจากไม่ได้เป็น a and ซึ่งถ้าเป็น a and แล้วมันขัดกันเนาะนะครับ The Plain Indians are lesser elaborate นะฮะตรงนี้มันควรจะใช้คำว่า less elaborate เพราะว่า lesser เนี่ยมันจะต้องตามด้วยคำนามนะครับจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับได้อยู่ในประโยคนี้ไม่มีปัญหานะฮะ มาดูข้อต่อไปนะครับ In some species of fish such the ตรงนี้ฟังดูแล้วเนี่ยมันฟังดูแปลกๆนะครับตรงนี้เนี่ย some species of fish แล้วก็มีคำว่า three spine stickleback นะครับเป็นตัวอย่างของ species ของปลานะครับ some เนี่ยลืมบอกไปนะ some นี่คือใช้ได้นะครับเพราะว่ามันวางไว้หน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมแต่คำว่า such นะฮะมันต้องมีคำว่า such as นะครับเพราะมันเป็นการยกตัวอย่าง นะครับตัวอย่างปลาชนิดหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับข้อที่2นะครับ such ข้อต่อไปนะครับข้อที่19เรากวาดสายตาไปเห็นอะไรไหมฮะมี ตัวบอกเวลานะครับ1989นะครับ1989เนี่ยมันกี่ปีแล้วตอนนี้ปี 2020 2020 ก็ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว <laughs> เป็นอดีตแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของมันก็ควรจะเป็น verb ช่องที่ 2 ไหมนะฮะ ตัว retire เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 1 นะครับ สมมุติว่าถ้าน้องไปทำข้อสอบนะครับ แล้วเห็นตัวที่บ่งบอกเวลานะครับ แล้วมันขีดเส้นใต้ตรง verb นะฮะ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะทดสอบเราว่าเรารู้ไหมครับว่าคำกริยาหรือว่า verb เนี่ยมันสอดคล้องกับตัวบอกเวลาหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอกเวลาอื่นๆ อย่างเช่น last week last month yesterday นะครับ ต้องระวังตรงนี้ไว้นะ เจอบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะครับ retire จะต้องเปลี่ยนเป็น ed นะครับ เป็นช่องที่ 2 สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ The ancient Romans used vessels equipped with sails and banks of oars to transporting their armies นะครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นจะต้องรู้นะฮะว่าตัวนี้แปลว่าอะไรนะฮะ แต่คำที่เราต้องรู้นะฮะก็คือคำว่า ancient คำนี้เนี่ยเป็นคำที่มักจะออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ history นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในวิชาการต่างๆเนี่ยมักจะมีคำนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แปลว่าโบราณนะ ตัวนี้ใช้คำว่า the ได้นะครับ เพราะว่าเขาระบุเจาะจงถึงชาวโรมันในสมัยโบราณนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป ancient เนี่ยมันเป็นคำที่บ่งบอกถึงอดีตใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้น equip เนี่ยก็ถูกเพราะว่ามันเติม ed นะครับนะ and เนี่ยก็เอาไว้เชื่อมระหว่าง sail กับ oars ซึ่งเป็นคำชนิดเดียวกันนะครับ ก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้หลักง่ายๆเลยนะครับ ตามหลัง to มันจะต้องเป็น verb ช่องที่1นะครับ ที่เป็น pure form หรือว่าเป็นช่องที่ 1 ที่ไม่มีการเติม s หรือ es ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยกฎตัวนี้ต้องจำให้ได้นะครับ เพราะว่ามันนะฮะเป็นข้อที่สังเกตได้ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ความจำเยอะเลยนะฮะตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ D เนี่ยนะฮะเป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น to transport นะครับสำหรับข้อสอบตัวนี้นะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าน้องๆคนไหนเนี่ยมีคำถามนะครับในทุก part เลยนะครับ ทั้ง reading listening แล้วก็ part structure writing เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเราจะพยายามเอามาเฉลยให้กับน้องๆนะครับ น้องๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นคลิปนะครับใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ